วันนี้ก็มาอยู่กับผมแมมมอสช่องแมมมอส1588วันนี้ผมจะมารีวิวของไงไหมครับ 1.21.70 นะครับทุกคน
แล้วต้องเอาของที่มันมีอยู่แล้วแล้วอัปเดตรูปร่างขึ้นมาใหม่ด้วยนะ โอเคไหม
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็มันเป็นอันใหม่นี่นะ
โอเค อันนี้อะไรนะ ว่างๆก็มาดูอันนี้เล่นกันตายได้นะครับทุกคน <laughs> ผมจะดูหมวดนี้ก่อนนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง
หนูลองกระบองเพชรแล้วมันไม่ได้อะ
มันต้องมีทรายก่อนถึงจะวางได้ มันต้องมีทรายรองอยู่ข้างล่าง ไม่มีบล็อกเทราคอปเตอร์สีใหม่มา
มีสีใหม่มั้ย
ไม่มี
แล้วจำได้ ว่านี้มันจะมีไอ้สีชมพูข้างบนใช่ไหม
โอเคหมวดต่อมา
นะกระบองเพชรมันจะมีสีชมพูข้างบนด้วยนะ
เขาเอาของไปประดับตกแต่ง หมวดต่อมา
ทุกคนแล้วไข่มันจะเปลี่ยนเป็นลูกตั้งสัตว์ด้วยนะ
จำได้ยังไม่ถึงเวลา หมวดนี้ไม่มี หมวดสุดท้ายแล้ว
งั้น เราอยากให้โลกนี้เป็นโลกเล่นระเบิดอะ
เรื่องนี้เอาไว้ทดลอง
เราเพียงจะ
โอเคอย่าง
อย่าลืมสร้างโลกระเบิดด้วยนะ
<laughs> น้องผมชอบท่าระเบิดครับ
โอ๊ย อย่าลืมสร้างโลกที่เอาไว้เล่นระเบิดด้วยนะ
เอ้ย
งั้นโลกระเบิด
ใจเพิ่ง
เดี๋ยวมันมีไข่ใหม่ขึ้นมาคือไข่อะไรอ่ะ
อันนี้เอาไว้โยนเนี่ยกดค้าง โอเค ไก่ ไข่ เผื่อใครยังอ่านไม่ออกหรือขี้เกียจอ่าน
อ่านไม่ออก
ก็มาดูรูปนี้ได้ อ๋อสคริปต์ อันนี้คือ Ender Guardian กด
ทุกคนมีใครดูก้านกล้วยไหม เขา
อันนี้แมส ม็อบใหม่อยู่ไหนอะ แมสม็อบใหม่ได้จากการปลาไข่อันนี้นะ
ได้แต่ตัวเล็กอะ ไม่ได้แค่
ไอ้ไก่ตัวใหม่ ไก่ตัวใหม่
แล้วกลายเป็นดาราแล้ว
ไม่
มีแต่คนมาบุมตรงนั้น แล้วกลายเป็นดาราแล้ว
ข้าว <laughs> ไก่กินมาแล้วสิบ
เราต้องเป็นดารา
ไม่เพียงต่างหาก
พี่มอสอย่ามาแย่ง
ไม่เพียงต่างหากจะต้องได้เป็นลาลา ตามฉันมา
พี่มอส
ตามฉันมา อย่าไปตามเขาเลย <laughs> ว่ารู้ว่าป่าว่าไก่นั้นมันอยู่ไหน โอเคสัตว์ตัวต่อไป ไม่มีสัตว์ตัวต่อไปไม่มีสัตว์เพิ่มมาใหม่บ้างเลยเหรอครับทุกคน ผมไม่เห็นช่องอื่นเขารีวิวสัตว์ตัวใหม่นะครับ อันนี้ เอ๊ะ นี้ตัวอะไรอ่ะ ฮะ กดใน Nether ประตู Nether ประตู Nether อยู่ไหน วางไว้ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวเราพาไก่มาเพื่อนไม่งั้นจะกลายเป็นไก่ย่าง เอาไก่มดขึ้นมา
สวย
วันเราจะเสกไก่ไว้เยอะ
แยกสวยแยกสวยสวยมากสวยมาก
จึ๊บ
สัมผัสได้ถึงความนาซ่า ไปนรกดีกว่า
เป็นเวลา1,600 460,000 ปีที่ไมน์คราฟได้ถือกำเนิดขึ้นมา
แล้วผมจะมีมุกนี้ตลอดให้ผมตัดต่อ
ทีนี้แค่ล่อมันกลับใช่ไหมมันไปบุกโจมตีพี่เหรอ เจ้าไก่เจ้าไก่เจ้าไก่ เจ้าไก่
หลอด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  นี่มันในลูปชัดๆ อันนี้ ม็อบตัวนี้มันสปอนยังไงฝาก บอกด้วยนะคะว่า
เราอยู่ในไบโอโซเซล แล้วเวลาเราเดินถือของมันจะสั่นไปมาด้วยนะ สังเกตดูที่มือ
อันนี้มีมานานแล้ว มีมาใหม่แค่นี้เองเหรอ มีมาใหม่แค่นี้เองอ่ะ ก็ขอจบคลิปลงแค่นี้กัน
โอเคไประเบิดกันเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจำได้แล้วว่ามันในนี้มีอะไรใหม่มาอีก จำได้แล้วว่ามีอะไรใหม่
นี่ไม่อยากได้
ผม
เย่จะได้ระเบิดโลกแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่ไอจะเข้าไปฟังเสียงของไบโอใหม่ แล้วจะเข้าไปฟังเสียง ไก่ ไก่ไก่ ไก่มันมีสี่ขา
มีสีขา
สี่เท้าเดินมามันทำหัวกุกกุกโอโอมันทำหัวกุกกุกปอปอ
สีเท้าเดิน มันทำหัว
เจ้าเจ้าเจ้า
เต่ามันมีแปดขา แปดขาเดิน
แบกขาก็บ้าแล้ว
ก็
อะไร
เพราะว่า มันจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ไงอย่างเช่นตาเจลาตากี่เมีย คน
แค่มันจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์
ตู จัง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 เคยเห็นเจ้า
น้องเคยเห็นพูดหรือเปล่าพูดพูดจะต้อง ลิขสิทธิ์ไงเดี๋ยวลิขสิทธิ์
อย่างเคสมิวยังไม่มีลิขสิทธิ์เลยใช่ไหม ยังน้องเคยเห็นยังระบาดใช่มันตัวมันจมูกเยอะๆเร็ว อย่างนั้นอยู่แล้ว
เฮ้ย นึกเปลี่ยนหมดก่อนมา
ร้องต่อสิร้องต่อสิแน่จริง
โอเค
ยาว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 ต่อบอ
ให้มาให้นะ
ทำไม โอเคไม่นานแล้วไประเบิดกันต่อเถอะถ้าสะใจแล้ว
หยอกหยอก
ถ้าสะใจแล้วไประเบิดกันต่อเลย
ขอเปิดเสียงหน่อยนะครับทุกคน
เสียงชาย
เจ๊เพิ่งเดิน
ดูซิมันจะมีเอฟเฟกต์ทรายไหม
อะไรอ่ะ
แค่อยากรู้มี
เราอยู่เงียบ
แค่อยากรู้มีเอฟเฟกต์ทรายไหม
ๆเงียบ
แย่งรีโมททำไม
เงียบก่อน
แค่เสียงลม แค่เสียงลม ไม่คะมันก็มีอยู่แล้วนี่นา
ปกติไม่มีเสียงลม
งั้นเนี่ยเราเข้าไปในถ้ำสิมีเสียงถ้ำไหม เราเปิดเข้าเลือกตัวเองสิ
ใจและไม่อยู่และ เสียงถ้ำ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหยอก
ไป ถ่ายคลิประเบิดกันเลย
น้องผมชอบซ่าระเบิดนะครับ ไอ อันนี้ได้มาจาก
ไม่ครับพี่ผมก็เหมือนกันนั่นเลยครับ ที่ผมได้แรงบันดาลใจมาเพราะพี่ผมชวนเล่นจนผมติดใจนะครับ
อยากโดนถีบหน้าไหม
เอ้ามา เอาดิ เจ้าเหรอ พี่หน่อยจะเอา ที่เราทำ ลอยลม
ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวขอจะปิดคลิปด้วยการตกแต่งถ้ำ ขอปิดคลิปด้วยการตกแต่งถ้ำ
ขอปิดคลิปด้วยการเสียงระเบิด
แล้วผมเป็นคนบ้าลูบิกนะครับ หาเอฟแก้ลูบิก
มามาครับพี่
ขอโทษ
บอกเลยมันว่าบออาบาไม่
ไม่ใช่มันไม่ใช่คำหยาบอย จบ
พี่มอสบอกหนูแบบนี้
พี่คนบ้าเหรอพี่มอสเป็นพี่คนบ้าเหรอ